สวัสดีครับมื้อนี้พบกับครัวLekLekอีกเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้เฮามาเฮ็ดเมนู ตำซั่วบักแตงใส่ขนมจีนนะครับผมโอเคเฮาไปเบิ่งวัตถุดิบกันเลยครับ โอเคครับผมวัตถุดิบเฮาก็มีวัตถุดิบหลักเฮาก็มีบักแตงเนาะครับผมแล้วก็บักนาวเนาะครับมะเขือเทศเนาะครับผมกระเทียมครับ พริกสดครับผม ผักกาดขาวครับผมผักชีใบเลื่อยนะครับแล้วก็ผักชะอมนะครับผมเอาไว้ถ้ากินแกล้มกับ ไอ้ตำซั่วเฮานะครับผมโอเคครับเฮาไปลงมือทำกันเลยครับ ตำซั่วบักแตงครับผม ถาดได้ไงเลยครับอืม ใส่ขนมจีนเฮา สุดยอดเลยนะครับยามเที่ยงครับอากาศร้อนๆครับผม อากาศร้อนจังซี่เฮา ครับ จะอมเฮา สุดยอดครับ สูตรนี้ ทำตามได้เลยครับเด็ดครับเด็ดสูตรนี้ ตำบักแตงเนาะครับผมมันก็สิมีน้ำให้ซดครับผมตำบักแตง ฟินฟินครับผมฟินฟิน ซดอยู่คนเดียว เหนียว สูตรนี้เด็ดสูตรนี้ ตักใส่ครับ ตักใส่ผักกาดขาว กรอบกรอบครับกรอบกรอบ ฟินฟินคนเดียวครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับอยากได้เมนูใดคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดขั้นตอนวิธีการสไตล์ครัวLekLekของเรานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ